ต้องมามีทีหลังแล้วไปทำนะครับ คนที่อยู่กับการผลิตเนี่ยก็สามารถทำหน้าที่ตรงนั้นได้ เพราะฉะนั้นผมเห็นมีน้องๆที่ตอนช่วงโควิดเขากลับไปอยู่บ้านเขาเนี่ยเป็นนักศึกษาที่เรียนจบแล้ว แล้วก็กลับไปอยู่บ้านเขาก็สามารถที่จะแปลสภาพว่าชื่ออะไรที่เป็นเป็นเอ่อเป็นคนเอ่อแปลงเพศแล้วนะครับ แล้วก็เข้าไปอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์บ้านเขาเนี่ยเขามาทำ TikTok ของเขาวิ่งตึกตักตึกตักวันนี้คนตามเขาเป็นล้านนะครับ เปลี่ยนบ้านจากท้องนาที่มีอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยเปลี่ยนหมดได้เขาสามารถขายข้าวไปได้ทั่วประเทศทั้งหมด อันนี้ยังไม่พูดถึงต่างประเทศ ต่างประเทศเป็นตัวอย่างต่างประเทศให้เห็นแล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งนี้มันคือการเปลี่ยนแปลงของโลก ถ้าจับทางนี้ไม่ได้ แล้วไม่ปรับตัวเปลี่ยนแปลงมันก็ไม่สามารถก้าวได้ทัน สามารถที่จะแก้ปัญหาต่างได้ เพราะฉะนั้นวันนี้การจับมือกับพันธมิตรทั้งหมดเนี่ยน้องๆที่มีบทบาทและมีความสำคัญเนี่ยนี่เป็นสิ่งที่กระทรวงพาณิชย์ต้องขอบคุณนะครับ ว่าเราเองเราอาจจะมีส่วนคิดเออเอาความคิดเราไปเจอน้องๆ น้องๆยิ่งช่วยคิด ความคิดของเราก็ยิ่งสมบูรณ์มากขึ้นนะครับ แล้วเรามาจัดการที่จะเปิดเรื่องนี้เราถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ เพราะฉะนั้นการเปิดอันนี้ถือว่าเป็นกระบวนการหนึ่งในการที่จะนำไปสู่การเปิดวิถีใหม่ในการค้าทางพาณิชย์ของกระทรวงพาณิชย์นะครับ วันนี้ต้องขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับที่มาแล้วก็เท่ากับวันนี้เรามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน เปิดเผยความตั้งใจของเราทั้งหมดเนี่ยให้กับพี่น้องทุกคน ทั้งพี่น้องที่อยู่ทางบ้านทั่วประเทศไทย วันนี้เราจะเอาสินค้าชุมชนของท่านทุกคนก้าวไปสู่เวทีโลก เพื่อให้ท่านคนตัวเล็กๆ ได้มีโอกาสที่เราสามารถจะเอามาหยิบฉวยหยิบฉวยเพิ่มเติมให้ท่านและให้ท่านได้ทำหน้าที่นี้ ทั้งแก่ชีวิตและตัวท่านเองทั้งประเทศชาติ เพราะมันกำลังจะทำให้การค้าการขายสามารถเอาสินค้าของเราออกสู่ตลาดโลกได้อย่างไร นี่คือเจตจำนงและตั้งใจนะครับ ว่าการคุยกันก็เกิดขึ้น ก็ต้องขอบคุณผู้บริหารและก็เจ้าหน้าที่กระทรวงพาณิชย์นะครับ ที่รับเอาในมิติใหม่ๆนี้ขึ้นมา แล้วก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนวิธีคิดวิธีทำงานและโฉมหน้าของกระทรวงพาณิชย์ให้ก้าวให้ทันโลก เพราะถ้าเราไม่ทันโลก ประชาชนและคนอื่นๆเขาก็จะทิ้งเรา เพราะฉะนั้นถ้าเราไปแบบนี้เราไปด้วยกันกับเขา ประเทศชาติจะมีประโยชน์ สินค้าต่างๆจะขายได้ ประชาชนตัวเล็กๆจะได้รับโอกาส ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ ก็ได้ทราบถึงวัตถุประสงค์และความตั้งใจของทางกระทรวงพาณิชย์กันแล้วนะคะ ก็ต้องขออนุญาตเรียนถามทางไปรษณีย์ไทยค่ะ วันนี้ได้รับเกียรติจากทางท่านกรรมการผู้จัดการใหญ่ เรียนถามท่านดรดรัณค่ะ จากมุมมองด้านโลจิสติก อะไรคือความท้าทายจากการช้อปปิ้งออนไลน์ live stream และบริษัทไทยไปรษณีย์ไทยค่ะ จะมีการจัดการกับความท้าทายเหล่านี้เพื่อที่จะรักษามาตรฐานคุณภาพการบริการได้อย่างไรค่ะ
ครับก็สวัสดีท่านแขกผู้มีเกียรติแล้วก็สื่อมวลชนทุกท่านนะครับจริงๆแล้วเนี่ยต้องยอมรับว่าสมัยนี้นะครับคอนเทนต์ที่เปลี่ยนแปลงมันไม่เหมือนแต่ก่อนถ้าแต่ก่อนเนี่ยเวลาเราจะซื้อของอะไรโฆษณาออกทีวีใช่ไหมครับทุกอย่างมันก็จะค่อนข้าง static นะหมายถึงว่าคนไม่ว่าจะเป็นคนกลุ่มไหนไม่ว่าจะเป็น พฤติกรรมยังไงมีพฤติกรรมยังไงเขาก็จะดูคอนเทนต์แบบเดียวกัน นะครับแต่ในปัจจุบันเนี่ยด้วยความที่เทคโนโลยีพัฒนาขึ้นไปนะครับ live commerce เกิดขึ้นมาและเพราะฉะนั้น key opinion leader ทั้งหลายที่ออกมาไลฟ์เนี่ยก็จะสามารถที่จะปรับการการขายการพูดเนี่ยนะครับให้เหมาะสมกับกลุ่มลูกค้าตัวเองนะครับให้เหมาะสมกับของที่จะขายนะเพราะฉะนั้นในในสิ่งที่มันมีการเปลี่ยนแปลงไปโดยเฉพาะในแพลตฟอร์มต่างๆนะครับที่เป็นแพลตฟอร์มในการสนับสนุนการขายทั้งหลายนะครับมีการเติบโตอย่างรวดเร็วแล้วก็มีช่องทางที่หลากหลายมากขึ้นนะครับใน part ของโลจิสติกเองเนี่ยเราก็ต้องคอยที่จะตามในแพลตฟอร์มต่างๆเหล่านี้นะครับเพื่อที่จะสามารถที่จะเชื่อมต่อแล้วก็ให้บริการกับลูกค้าได้สามารถที่จะส่งของไปที่ปลายทางได้และด้วยความที่การซื้อขายเนี่ยมันก็มีความ เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะครับขึ้นกับเศรษฐกิจบ้างขึ้นกับว่าของอันไหน in trend นะครับการที่จะบริหารสต็อกบริหารคลังนะครับให้ยืดหยุ่นก็ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ค่อนข้างท้าทายนะครับสำหรับไปรษณีย์ไทยเองเนี่ยเราพยายามที่จะขยายนะครับในจุดให้บริการนะครับเพื่อ drop off สำหรับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์เนี่ยเวลาที่เราขายของบนพวก live commerce ต่างๆนะครับมีลูกค้ามา F ปั๊บเนี่ยเราเตรียมตั้งแต่ตัวแพลตฟอร์มนะครับตัวโปรแกรมที่ใช้ในการทำจ่าหน้า นะครับตั้งแต่ต้นทางเลยนะครับในการที่เราเอาข้อมูลจากการ confirm ของลูกค้าเนี่ยเอามาทำจ่าหน้าเสร็จเรามีคลัง fulfillment ที่ใช้บริหารสต็อกนะครับแล้วของทุกอย่างก็จะถูก pick pack แล้วก็สามารถที่จะจัดส่งออกไปหาลูกค้าได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นมันตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำนะครับส่งไปถึงลูกค้าเก็บเงินปลายทางด้วยนะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยใน journey customer journey หรือว่าประสบการณ์ในการใช้บริการของลูกค้าเนี่ยเราให้ให้ความสำคัญตั้งแต่ต้นทาง นะเราเองก็มีห้องไลฟ์สดให้นะครับอย่างที่หลักสี่เนี่ยเรามีห้องไลฟ์สดสำหรับพวกพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ที่ไม่อาจจะไม่สะดวกที่จะไลฟ์ที่บ้านนะครับเราก็มีฉากเชิงมีการจัดให้เหมาะสมกับการขายของนะพอขายได้ปุ๊บเนี่ยของที่อยู่ในคลังก็จะถูกแพ็คทุกอย่างแล้วก็นำส่งให้ที่ปลายทางให้ถึงมือลูกค้าเก็บเงินปลายทางให้แล้วส่งคืนให้แม่ค้าอย่างเร็วนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือในวงจรของโลจิสติกทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับการขายของออนไลน์นะครับเพราะฉะนั้นอันแรกเลยเนี่ย drop ถ้าพ่อค้าแม่ค้าขายของแล้วนะครับเวลาของโดนแพ็คเสร็จเรียบร้อยจะไป drop ที่ขนส่งต้อง drop ได้ นะครับปัจจุบันเราเองเนี่ยมีการขยายจุด drop off ขึ้นไปมากกว่า ห้าหมื่น จุดนะครับซึ่งก็กว่า สองหมื่น จุดเราก็ได้ร่วมมือกับทางกระทรวงพาณิชย์เองนะครับในการขยายจุด drop off จากร้านธงฟ้านะครับก็เป็นการทำให้ ผู้ประกอบการร้านธงฟ้าเนี่ยมีรายได้เพิ่มนะครับแล้วก็เป็นการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน หรือพ่อค้าแม่ค้าที่จะมา drop off ของเพื่อส่งให้กับลูกค้าโดยไปรษณีย์ไทยก็จะไปรับจากร้านธงฟ้าไปนำจ่ายปลายทางนะครับนอกจากเรื่องของการเข้าถึงบริการในการ drop off ที่ง่ายแล้วนะครับผู้รับก็มั่นใจนะครับเพราะว่าสามารถที่จะ track ข้อมูลของของได้ตลอดเส้นทางแบบ real time นะสามารถที่จะดูได้หมดเลยว่าตอนนี้ของตัวเองอยู่ที่ไหนนะครับนอกจากเรื่องของการ track จากพวกแพลตฟอร์มที่เราให้ให้บริการกับลูกค้าแล้วเนี่ยเราก็ยังมี customer support นะครับที่อยู่ในทุกๆที่ทำการไปรษณีย์นะครับในการที่จะตามของให้กับลูกค้าโดยที่ลูกค้าไม่ต้องถาม นะฮะก็คือว่าของเริ่มส่งปุ๊บเนี่ยเรามีการ follow up แล้วก็ทำ report ให้กับพ่อค้าแม่ค้าเลยนะครับแล้วนอกจากนี้เนี่ยนอกจากว่า drop drop ง่ายนะครับผู้รับมั่นใจนะครับมันก็ยังทั่วไทยแล้วก็ทั่วโลกด้วยนะเพราะฉะนั้นตลาดที่สำคัญเนี่ยมันไม่ใช่แค่ในเมืองไทยละทำอย่างไรให้ผู้ประกอบการชาวไทยเนี่ยนะครับมีของที่ดีนะครับแล้วก็สามารถที่จะเปิดตลาดออกไปได้ในต่างประเทศด้วยนะครับเรานำส่งมากกว่า สองร้อยยี่สิบ ปลายทางทั่วโลกนะเลยแล้วก็ยังร่วมมือกับพวกแพลตฟอร์มออนไลน์ อีคอมเมิร์ซต่างๆระดับโลกอย่าง Amazon อย่าง eBay ในการที่จะเอาของไทยเนี่ยขึ้นไปขายบนแพลตฟอร์มเหล่านี้ เพื่อที่จะทำให้ ผู้ผู้ ผู้บริโภคทั่วโลกนะครับสามารถที่จะเข้าถึง ของดีๆจากเมืองไทยได้ครับอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ไปรษณีย์ไทย ให้การให้บริการแล้วก็ อำนวยความสะดวกให้กับลูกค้ากับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ครับ
ขอบพระคุณทางท่านกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดค่ะ ลำดับต่อไปขอถามทางคุณสงกรานต์ค่ะ เพราะว่าคุณสงกรานต์เข้าร่วมโครงการนี้ในฐานะที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์ต้องขอเรียนถามค่ะว่าอะไรดึงดูดให้ทางคุณสงกรานต์เข้าร่วมแคมเปญนี้กับกระทรวงพาณิชย์ในการโปรโมท live streamช้อปปิ้งค่ะ
ก็สำหรับโครงการนี้นะครับผมว่าเป็นโครงการที่ดีมากๆเลยก็เอาอย่างตัวผมเป็นหลักเลยคือเราได้เห็นเขาเรียกว่าศักยภาพของโลกออนไลน์แล้วว่ามันมี potential สูงมากขอแค่คุณมีมือถือมีความตั้งใจขยันสร้างคอนเทนต์และที่สำคัญสัญญาณอินเทอร์เน็ตคุณก็สามารถทำการค้าขายจากตรงไหนของของประเทศไม่ว่าจะมุมไหนก็ได้ครับผมว่ามันเป็นโอกาสที่ดีเพราะผมว่า ในในภาคผมผมก็ผ่านภาคธุรกิจมาปัญหาของ เอส เอ็ม อี เนี่ยหลักๆเลยคือเรื่องของการตลาดทุกคนมี product ที่ดีอยู่แล้วแต่ว่าเขายังขาดในเรื่องของการตลาดบางทีการตลาดเขาอาจจะไม่เข้าใจหรือว่าการตลาดมันใช้ทุนเยอะแต่การตลาดในโลกออนไลน์เนี่ยมันไม่ต้องใช้ทุนทุกคนมีทุนเท่ากันหมดในโลกการตลาดออนไลน์ขอให้เราขยันสร้างคอนเทนต์ขึ้นมาทุกคนมีโอกาสหมดแล้วก็วันนี้ผมรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาร่วมเป็นฟันเฟืองเล็กๆในในในโครงการนี้ก็สำหรับผมก็จะทำ part ของผมให้เต็มที่ที่สุดเพื่อช่วยขับเคลื่อนโครงการนี้ครับ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะคุณสงกรานต์ ลำดับต่อไปต้องถามทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะ ถามคุณบิ๊กค่ะว่าในการที่คุณบิ๊กเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่ใช้อิทธิพลของตน เพื่อสนับสนุนธุรกิจในท้องถิ่นและส่งเสริมสินค้าไทย ตรงนี้มีความสำคัญขนาดไหนอย่างไรคะ
ก็คือในส่วนของเราเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะครับผมเราก็อยู่ในโลกของโซเชียลมีเดียครับต้องบอกเลยว่ายุคนี้ คือตอนนี้ คนอยู่ในโลกออนไลน์หมดแล้วเราเป็นคนหนึ่งที่ อยู่กับโซเชียลมีเดียตลอดเวลาเพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้สินค้าออนไลน์ทุกอย่างแทบจะอยู่ในออนไลน์หมดเลยแม้กระทั่งตัวผมเองวันนี้การติดต่อทุกอย่างเป็นออนไลน์หมดครับทีนี้การส่งเสริมที่ที่ที่มันจะส่งเสริมมันจะช่วยเรื่องของท้องถิ่นสินค้าที่ท้องถิ่นเราควรจะออกไปให้คนรู้จักใช่ไหมฮะโอเคทีเนี้ยผมก็เลยว่าการที่เราส่งเสริมสินค้าในท้องถิ่นออกไป หนึ่งสินค้าวันเนี้ย ของกระทรวงพาณิชย์ที่อยู่อยู่ภายใต้การส่งเสริมของกระทรวงพาณิชย์ผมจะเป็นอีกหนึ่งแรงที่ จะนำพาให้สินค้าเหล่านี้ให้คนรู้จักมากขึ้นได้ครับ
ขอบคุณมากมากเลยค่ะ ลำดับต่อไปต้องถามคุณไมค์ค่ะ ในบทบาทของการเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่จะพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัลค่ะ ตรงนี้มีบทบาทอย่างไรคะเชิญค่ะ
ค่ะสำหรับมายนะคะ ด้วยการเข้าถึงแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียตอนนี้มายก็เป็นหนึ่งในฐานะอินฟลูเอนเซอร์นะคะมายคิดว่ามายเนี่ยอยากจะเขาเรียกว่าเราอยากจะเปิดโอกาสให้คนได้เห็นสินค้าไทยมากขึ้น ให้สินค้าไทยเนี่ยออกสู่โลกใบนี้นะคะ นอกจากนั้นนะคะมายคิดว่าเราจะช่วยเพิ่มนะคะการมองเห็นและศักยภาพค่ะของตลาดสินค้าไทยเนี่ยไปยังต่างประเทศได้ด้วยค่ะ และสุดท้ายนะคะมายคิดว่าในด้านโอกาสค่ะ เราจะเป็นหนึ่งคนที่จะเพิ่มโอกาสในการต่อยอดธุรกิจตลาดของไทยค่ะ ให้ออกสู่นอกประเทศได้ และเชื่อว่าในอนาคตเนี่ยเราจะช่วยกันพัฒนาค่ะ เศรษฐกิจของประเทศให้ดียิ่งขึ้นได้ด้วยค่ะ
ค่ะ ต่อไปขอถามคุณเซนค่ะ ในฐานะของ
ธุรกิจหลักของเราเลยคือผลิตภาพยนตร์และซีรีส์ครับผมซึ่งในในหลักๆเลยเนี่ยเราดูแลในเรื่องของ Artist Management แล้วก็ Influencer ด้วยครับ ข้อหนึ่งคือผมส่งซีรีส์เนี่ยไม่ได้โฟกัสแค่เพียงในตลาดของเพียงไทยนะครับในเรื่องของพฤติกรรมผู้บริโภคเนี่ยเราได้เห็นว่าซีรีส์ วาย เองครับผมเรา สามารถดูได้และสามารถส่งออกไปได้ทั่วโลกนะครับซึ่งในขณะเดียวกันครับเราก็จะเห็นได้ว่ายุคนี้ครับเป็นยุค e-commerce แล้ว แล้วเราพูดถึงในเรื่องของสินค้าเองครับฉะนั้นตลาดสินค้าครับในสมัยก่อนเองเนี่ยที่เป็นออฟไลน์เนี่ยเราจะเห็นตลาดเนี่ยเรามองแค่ว่าเราอยู่จังหวัดนี้เราขายคนจังหวัดนี้ถ้าเราอยากจะขายได้มากขึ้นใช่ไหมครับเราก็จะต้องเดินไปขายในจังหวัดอื่นแต่ปัจจุบันนี้ครับเมื่อเรามีอินเทอร์เน็ตแล้วอยู่ในยุคอีคอมเมิร์ซของเราแล้วนะตอนนี้เราสามารถส่งสินค้าที่ทำให้ทุกคนได้เห็นเนี่ยไปทั่วโลกครับเราไม่ได้เขาได้เห็นได้เพียงแค่ว่าเผินๆนะครับก็สามารถให้เขาดูรายละเอียดสามารถส่งเป็นบางคนรู้สึกว่าฉันอยากจะเห็นของจริงในวิดีโอก็สามารถดูได้ครับเราสามารถส่งให้เขาดูกันได้หมดเลย